สวัสดีครับวันนี้ครับช่องแลนครไทยครับวันนี้จะพาทุกท่านมาดูละมุดมาเลครับใหญ่ ลูกใหญ่แล้วนะครับ ดู วันนี้เราจะได้เห็นผลผลิตโอ้โหนี่ครับ ปลูกไว้ ตามข้างๆบ้านครับ เราปลูกไว้ไม่ต้องซื้อครับลูกใหญ่มาก ดูครับนี่ดูใกล้ๆนี่ครับโอ้ยเดี๋ยวจะเทียบ อันนี้ลูกเล็กของเขาครับ ลูกเล็กของเขา นี่กำปั้นโอ้โหใหญ่มากนะครับ ลูกเขาโตมาก นี่ลูกนี้ยิ่งโตครับนี่ ปลูกไว้นะครับให้ทุกท่านได้ปลูกไว้เราก็จะพอได้ทานนะครับเจ็บทาน ดกมากครับปีนี้ เห็นไหมครับดูเลย นี่ครับเต็มไปหมดเลยครับ กิ่งอาจจะหักได้นะครับ ดูได้นะครับนี่คือ ละมุด ยักษ์ พันมาเลครับ โตมาก ดูปลูกไว้ข้างๆบ้านนะครับ ดูได้เลย นี่ครับโอ้ลูกเขาโตมากใช่ไหมครับนู่น ปลูกได้7 ปีแล้วครับนี่ลูกโตมากเลยเห็นไหมครับ นี่ เราปลูกเลยครับปลูกไว้ทานนะครับไม่เสียหาย ไม่ต้องดูแลรักษาอะไรยากครับปลูกทิ้งไว้ นะครับให้น้ำเป็นบางครั้งนะครับ เขาอยู่ได้แข็งแรงนะครับ นะครับ ดูลำต้นของเขา ดกมากเลยปีนี้หุ่นครับลูกโตดกนะครับหวาน เนื้อสีแดงครับเนื้อค่อยออกสีแดงครับ นะครับนี่คือ เราให้ดู ลูกเขาเลยเห็นไหมครับนะครับ ปลูกง่ายครับเราก็ตอนกิ่งเองได้หน้านี้เขาจะออกลูกครับเขาจะเริ่ม มีลูก แล้วจะออกตลอดปีนะครับจะออกตลอดปีนี่คือเกสรเดี๋ยวเขาก็จะ เมื่อหมดลูกพวกนี้เสร็จแล้วเกสรก็จะเป็นลูกต่อเลยครับทั้งฤดูเลย ครับ ฝากด้วยนะครับช่องแลนครไทยครับ สาระดีๆครับ สร้างแรงบันดาลใจปลูกละมุดยักษ์ พันมาเลไว้ทาน ลูกโตมากครับ เราไว้ ขายก็ได้ครับ ไว้ให้กับญาติพี่น้องทานก็ได้ ทำบุญก็ได้ครับ นี่นะครับโอ้โห ลูกโตมาก นี่ครับนี่เห็นไหมครับนี่เสร็จจากลูกโตพวกนี้ก็จะออกอีกครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับช่องแลนครไทยครับวันนี้ ให้ดูสาระดีสาระสร้างแรงบันดาลใจครับ ละมุดยักษ์พันมาเลยครับปีนี้ดกเต็มต้นเลยครับโอ้ลูกโตมากเลย ลูกนี้โตมากครับลูกนี้ โตมากเลย มันจะสูงครับอันนี้ก็ประมาณ2 เมตรกว่าๆได้นะครับ ลำต้นทั้งต้นนี้ก็ หลายกิโลนะครับ ฝากช่องแลนครไทยด้วยครับสวัสดีครับ